สวัสดี teaser นี่คือ teaser เกมที่ ศูนย์หนึ่งสี่ เกมแสงนำทาง Follow The Light สำหรับวิธีการเล่นเกมของ Follow The Light นะครับ เกมนี้เรียกว่าเป็นเกมที่เหมือนกับผมเคยได้ยินเพลงอะนะ เกมเกี่ยวกับ เดินตามแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย อ่า ผมก็เลยเอามาทำเป็นเกมของแสงนำทางนะฮะ กติกาของเกมนี้นะครับก็คือตอนตอนก่อนเริ่มเนี่ยเราจะทำการสแกนระบบก่อนว่าเครื่องของเราในตอนเนี้ยความเร็วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเครื่องของเราเนี่ยมันจะทำงานได้กี่ลูปต่อวินาทีนะ ซึ่งอย่างเมื่อกี้ผมสแกนได้ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าสี่ ลูปต่อวินาที แอล พี เอส นะฮะ ทำให้เกมมันจะมีผลต่อตัวคะแนนของเรา เพราะในบางครั้งเครื่องมันอาจจะช้าเนาะ ถ้าเครื่องช้า แล้ว เรากำหนดคะแนนสูงอย่างเงี้ย แน่นอนว่าเล่นไงก็ไม่ชนะนะฮะ แต่ของผมอันนี้ สี่สิบสอง ลูปถือว่าเร็วมากๆนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำได้ ยี่สิบเจ็ด ลูปเอง นี่ สี่สิบสอง เสร็จปุ๊บ ในเกมนี้นะครับ ตรงเนี้ยจะมีหน้าจอเหมือนกับเป็นหน้าจอแสงนะฮะ ซึ่งหน้าจอแสงของเราจะมีแบ่งด้วยกันทั้งหมด ห้า สี ก็คือสีแดงมีมีคะแนนลบหนึ่ง สีเหลืองคะแนนศูนย์หรือไม่มีคะแนนนะฮะ สีเขียวหนึ่งคะแนน สีฟ้าสองคะแนน สีม่วงสามคะแนน นะฮะ ทีนี้ครับวิธีการเล่นก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราจะทำการกด start นะครับ แล้วมันก็จะทำการประมวลสแกนอีกรอบหนึ่ง เรามีสี่สิบสี่ แล้วเราก็ต้องกดคะแนนเพื่อสะสมแต้มให้ได้ เท่ากับคะแนนของโกนะฮะ ซึ่งเวลาเนี่ยมันก็จะ อ่า เรียกว่ายังไงอะเวลามันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆอะเนาะ เราก็ต้องพยายามเก็บคะแนนให้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด ซึ่งถ้าหากว่าเราทำสำเร็จนะครับ เราก็จะเราก็จะสามารถทำการ level up ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ทันก็คือจะ level up ไม่ได้นะฮะ ยิ่ง level up เยอะ อ่า เวลาก็จะยิ่งเยอะ คะแนนอัตราส่วนของคะแนนก็จะเท่า ก็จะเทียบ อ่า เรียกว่าไง อัตราส่วนของคะแนนเนี่ยจะแปรผันตรงกับเวลานะฮะ อ่ะ กรณีนี้คือคะแนนถึงแล้วเนาะ ผมก็ level up อ่ะ level up เรียบร้อย แล้วเราเริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง อ่ะ เริ่มต้นจะเข้าไปเป็นสีเหลืองเมื่อกี้มันผ่านไปแล้วผมไม่ได้ ก่อนหน้านี้ นะฮะ แล้วก็ค่อย เล่นอย่างเงี้ย เก็บคะแนน เรียกว่าเป็นแสงไฟที่หลากสีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คงกดตัวบวกสามมาแหละ กดบวกหนึ่งก็จะช้าหน่อยอ่ะ ขอบข้างๆเป็นสีเขียวแล้วแสดงว่าเราผ่านด่าน ถ้าผ่านด่านจะกดเลขเลเวลได้ นะฮะ เลเวลก็จะขึ้น ส่วนปุ่ม reset อันนี้มีไว้ทำไม ปุ่ม reset คือ reset ค่าเลเวลให้กลับมาเป็นเลเวลหนึ่ง เพราะยิ่งเลเวลเยอะ เวลาก็อาจจะเยอะทำให้ผู้เล่นแบบเริ่มเหนื่อยกับการที่แบบต้องมานั่งกดปุ่มอย่างต่อเนื่องอะเนาะ อ่ะ ไหนลองกดดู ชึบ อันนี้กลับไปเลเวลหนึ่งแล้ว ทีนี้ครับถ้าหากว่าเรา เราเล่นแล้วแบบ อ่ะ คะแนนลบหนึ่งก็ได้นะนี่ แล้วแบบปล่อยให้เวลามันหมดนะฮะ เดี๋ยวลองดูสักนิดนึง อ่า ถ้าหากว่าเวลามันหมดนะครับ จะเห็นว่านอกจากขอบข้างๆจะเป็นสีแดงแล้ว พื้นที่ตรงตัวเลขตรงเนี้ยจะไม่แสดงตัวจะไม่แสดงสีอื่นแล้วด้วย ก็คือถือว่าเวลามันหมดไปแล้วอะเนาะ อ่า ก็จะไม่สามารถกดอะไรต่อได้ได้ศูนย์แต้มเนาะเพราะสีเหลืองมันคือศูนย์แต้ม แล้วก็ต้องแล้วเราก็จะกด level up เนี่ยไม่ได้ เพราะคะแนนไม่ถึง นะฮะ และนี่คือเกม Follow the Light แสงนำทางสำหรับวิธีการสร้างเกมนี้นะครับ หากคลิปวิดีโอนี้ได้ทำการลงไปแล้ว หนึ่ง วันนะฮะ จะสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ที่อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือกดอยู่ที่ตัว ไอ ที่มุมบนขวาที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ที่มุมบนขวาของหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้ยังลงไม่ครบ หนึ่ง วัน ก็ขอให้ทุกๆท่านรอคอยกันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงนะครับ